วันนี้ Leg Day อีกแล้วนะคะ เราไม่พูดเยอะนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็มา warm up กันก่อนค่ะ หากคุณมี step ที่บ้านนะคะ ให้เราก้าวขึ้น step ยกขาขึ้นหนึ่งข้าง ก้าวลง และย่อค่ะ นี่คือการ warm ของเรานะคะ ยกขึ้น 2 ถ้าที่บ้านเราไม่มี step นะคะ หรือว่าเก้าอี้ที่มั่นคงนะคะ ให้เราใช้วิธีการก้าวมาข้างหน้า ยกขาขึ้น ก้าวถอยหลังแล้วย่อนะคะ ก้าวข้างหน้ายก เปรียบเสมือนเราขึ้น step ค่ะ แต่ว่าเราไม่มี step เราก็ใช้ก้าวพื้นราบไปค่ะปึ๊บ สำหรับท่านที่มี step นะคะ ก็สามารถใช้ step ได้เลย ยก 4 อาจจะมีเป๋เล็กน้อยก็ไม่เป็นไรค่ะ 5 ข้างละ 10 ที 6 7 8 9 10 สลับข้างนะคะ เมื่อกี้เราเอาซ้ายขึ้น ต่อไปเราจะเอาขาขวาขึ้น ยก 1 9 2 3 บางทีขาหนึ่งมันอาจจะการทรงตัวไม่ดีค่ะ 4 ของแนนในกรณีนี้คือ ข้างขวานะคะ จะทรงตัวไม่ดีแต่จะแข็งแรง 5 6 7 8 9 10 challenge ยิ่งขึ้นกับท่านี้โดยที่เราถือดัมเบลด้วยค่ะ เอาน้ำหนักเท่าไหร่ก็ได้ ที่คุณปรารถนานะคะ อ่ะ คึบ 1 2 3 4 9 ยกให้มั่นคง 5 6 7 8 9 10อีก2ค่ะ11 12ต่อไปเราก็สลับข้างค่ะ หายใจไว้9ยก ลง1มีสมาธิ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้ย12เซตที่2นะคะจะทำแบบไม่มีเก้าอี้นะคะ9ยก1 9ยก9หลัง ย่อ2 9ยก9หลัง3 9ยก4 5 6 7 8 9 10 11 12อ่ะสลับข้าง ต่อไปเราก้าวขวา ยกซ้ายถอย1 9ยก2 9ยก ถอยไกล3 9ยก4 9ยก ถอย5ยก ถอย6 9ยก7ปุ๊บ 8 9 ฮู้อ่ะเบี้ยวไปก็เบี้ยวมา 10 11 12 2เซตผ่านไปค่ะเหลืออีก1เซต เซตที่3เราจะกลับมาที่เก้าอี้ของเราเหมือนเดิมนะคะท่านใดมีเก้าอี้อย่าได้รีรอค่ะใช้มันนะคะ 9 ยก ลง 1 เวลาลงนะคะเราต้องลงเบาๆนะ ค่อยๆลง งอเข่าเล็กน้อย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 สลับข้างค่ะ ยก วาง 1 ครั้งแรกอาจจะมี เซหน่อย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ท่าที่1ของเราจบไปแล้วนะคะสำหรับท่าที่2นะคะเราจะนำท่าที่2และท่าที่3มารวมกันค่ะนั่นก็คือ superset นะคะเราจะเริ่มจาก Hip Thrust นะคะขอให้ทุกท่านเตรียมอุปกรณ์ทำ Hip Thrust ไว้ให้เรียบร้อยนะคะและดัมเบลหนักๆอีก1อันค่ะเพราะหลังจากที่เราทำ Hip Thrust เสร็จแล้วนะคะ15 ครั้งนะคะเราจะต่อกันด้วยดัมเบล Sumo Squat นะคะอีก15 ครั้งต่อกันเลยนะคะแล้วเราค่อยพัก1เซตค่ะ Hip Thrust 15 ที 1 2 3ฮึบ เขม่าหน้าท้องเอาไว้ ต่อไปลงแล้วก็ขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ใช้ส้นเท้าดันขึ้นมาค่ะ13ถีบตัวขึ้นมา14อีกหนึ่งที15วางน้ำหนักลงไถมันออกไปนะคะ จากนั้น เราต่อกันด้วยซูโม่สควอตค่ะ เอาน้ำหนักที่คุณคิดว่าคุณไหวนะคะเกร็งหน้าท้องเกร็งหลัง ลงและขึ้น1ไม่สุดไม่กระดุกไม่กระตุกเข่านะคะ ลงและขึ้น2 3พยายามกางเข่าออกไว้ค่ะ4โดยเฉพาะตอนที่เราถีบตัวขึ้น5 6 7 8 9 10อีก5ที11เราจะรู้สึก12ล้า13 14 15ดีมาก และเราก็พัก เซตที่2ค่ะมาเทคนิคของการ เล่นท่า hip thrust ให้ได้ก้นมากที่สุดนะคะ ขยับเท้าเวลาดันก้นขึ้น ให้เราใช้ส้นเท้าค่ะจิกพื้นไว้ค่ะแล้วก็กระดกปลายเท้าหน้าขึ้นเล็กน้อยมันจะช่วยทำให้เราใช้ส้นเท้าซึ่งเมื่อเราใช้ส้นเท้ามันจะมาที่ก้นจริงๆค่ะอ่ะปะ บอกเทคนิคกันไปเรียบร้อยแล้วเราก็ไปทำกันว่ามันจริงไหม พิสูจน์ 1 2 3ขยับใช้ความรู้สึกนะคะดูหน้ากระดกปลายเท้า ลงแล้วขึ้น1 2อย่าช้า3 4ทุกอย่างใช้ส้นเท้าหมดเลยนะคะ5 6 7 8 9 10 5ทีค่ะ11 12 13 14 15วางลงดันออกไป อย่ารีรอค่ะรีบลุกขึ้นมาถึงแม้ว่า ก้นเรามันจะชามากถึงมากที่สุด ดัมเบลขึ้นมา ท่านี้ใครจะเรียก goblet squat ก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านอยากจะเรียก อ้าวลง กลางขึ้น1 2 3ย้ำมันเข้าไปค่ะ4 5 6เป็นกล้ามเนื้อก้นใน7 8ยิ่งลึกยิ่งดี9แต่เอาตัวขึ้นมาให้ได้ด้วย10 11 12เก่งหน้าท้อง13ตอนขึ้น14 15เซตที่3ของ superset ที่1เดี๋ยวเรามี superset 1แต่ superset ถัดไปนี้ค่อนข้างจะไม่ยากนะคะ ทำไมเราถึงเล่น superset ประหยัดเวลาจ้า เราอยากให้มันเสร็จเร็วๆนะจ้า1 2 3บางทีเราไม่จำเป็นจะต้องกระดกปลายเท้านะคะแต่ว่าให้เรารู้ว่าเราใช้ส้นเท้าเนี่ย มากกว่าในการยกก้นขึ้นมา2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15รีบเอาลงแล้วไถมันออกไปค่ะ พลังเรามีน้อยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้สอยอย่างประหยัด และรีบๆ 1 2 3 4ย้ำเข้าไปค่ะ5ลงลึกๆแล้วขึ้นมา6ใช้ส้นเท้าเปิดเข่าออก7 8 9 10 11 12 13 14 15เสร็จไปแล้วกับ superset ที่1 superset ที่2นะคะจะเป็นท่าที่เราจะบริหารขาด้านในของเรารวมทั้งก้นเรียงเน้นที่ก้นอยู่เป็นหลักนะคะและ hamstring ค่ะขาด้านหลังของเรานะคะนั่นก็คือได้แก่เราจะเริ่มจาก เราจะวางเท้ากว้างๆเลยนะคะแล้วก็ปิดปลายเท้าขนานกันไว้หลังจากนั้นเราจะหย่อนก้นไปทางซ้ายถีบตัวขึ้นโดยใช้สันเท้าด้านข้างนะคะแถวนี้สมมตินี่คือเท้านี่คือเท้า ส่วนที่เราจะใช้ดันตัวขึ้นมาคือตรงนี้นะคะด้านนี้ ดันตัวขึ้นมาไม่ทิ่มตัวไปข้างหน้าเข่าไม่ทิ่มนะคะเอาก้นไปข้างหลังแล้วเข่าเราจะไม่เลยปลายเท้าค่ะนะ หย่อนก้นลงไปถีบตัวขึ้นมา แล้วเราก็หย่อนลงไปอีกข้างหนึ่งถีบตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะต่อกันด้วย Straight leg deadlift นะคะ อาจจะหา กำแพงหรือว่าเสาหรืออะไรก็ได้นะคะ ประคองจับเอาไว้นะคะ ส่วนมือซ้ายที่อยู่ดัมเบลนะคะ จะเป็นข้างเดียวกับขาที่เราเอาไว้ใช้ยืน ส่วนขาอีกข้างหนึ่งนะคะ ข้างที่เราเอามือจับเก้าอี้ไว้ให้ยกขึ้น เห็นไหมคะ ถือดัมเบลซ้ายยืนซ้ายยกขวาค่ะ แล้วเราก็ลง หายใจเข้า สังเกตดูที่หลังนะคะว่าหลังตรงไม่โค้งแบบนี้ การที่เราลง สุดไปจนถึงพื้น ไม่ได้หมายความว่าเราทำถูกต้องนะคะ ให้ใช้การ ยืดตัวขึ้นแล้วพับตัวลงนะคะ ใครที่ไม่ถนัดนะคะ สามารถงอเข่าได้เล็กน้อยและ ยืดไปนะคะ ส่วนที่จะได้คือ ตรงนี้นะคะแฮมสตริงของเรา มาลองทำกันค่ะ เราจะเริ่มจาก side to side squat กันก่อนค่ะ side to side squat เนี่ยที่ 10 กิโลสำหรับแนนนะคะ 10 กิโลและท่า straight leg deadlift นะคะแนนจะใช้ที่ 15 กิโลต่อข้างนะคะ เท้ากว้าง ปิดปลายเท้าค่ะ เราจะถือดัมเบลเหมือนที่เราถือตอนทำ sumo squat เลยนะคะ ต่างกันที่ขาที่กว้างมากขึ้นค่ะ แล้วก็ปิดปลายเท้าค่ะ ในขณะที่ sumo squat เราเปิดปลายเท้าออกนะคะ หลังจากนั้นเริ่มจาก พับตัวไปข้างหลังเล็กน้อย แล้วหย่อนไปทางซ้ายค่ะ ถีบตัวขึ้น 1 ทำครั้งแรกอาจจะมีเสียงก๊อบก๊อบ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ ถ้าเท้าเราค่อยๆแยกออก แล้วก็ขยับเข้ามาหากันนะคะ 2 3 4 5 6 พับตัว ศอกเกือบแตะเข่าหรือแตะเลย 7 8 ลำตัวพยายามตั้งเกือบตรงไว้นะคะ 9 ใช้ส้นเท้าและเท้าด้านข้างถีบตัวขึ้นมาเหมือนเดิม 10 11 12 13 14 15 หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนน้ำหนักค่ะ แต่ถ้าเกิดท่านใดเห็นใช้น้ำหนักเท่าเดิม ได้เลย ตัวนั้นเองถนัดในการทำขาตรงนะคะ แต่ถ้าหากคุณไม่ถนัดในการทำขาตรงยืดขาตรง ในการทำท่า straight leg deadlift นะคะ ให้คุณ งอเข่าเล็กน้อยได้ค่ะ แต่สำหรับแนนขออนุญาต ขาตึงเพราะว่าถนัดแบบนี้นะคะ อ่ะถือซ้าย ยืนซ้ายและยกขวานะคะ หลังตรงพับตัว แล้วก็ยืนด้วยส้นเท้า เรายืด 1 2 เมื่อตัว ขึ้นมาจนถึงดัมเบลเนี่ยอยู่ประมาณหน้าขา เราก็ลงต่อค่ะ 3 4 มันจะได้มี การออกแรงอยู่ตลอดเวลา 6 7 8 9 10 หากรู้สึกเมื่อยหลัง เล็กน้อยเป็นเรื่องปกติ 11 12 อย่าลืมนะคะ ถ้าท่านไหนที่ไม่ถนัดสามารถงอเข่าได้อย่างนี้ แล้วก็ยืดออกไปได้เหมือนกัน 13 14 15 นี่การทำให้ดู จากนั้นเราเปลี่ยนข้าง ลง ขึ้นครึ่งหน้าขาแล้วลง 2 3 4 ให้รู้สึกเรายืดก้นออกไปเยอะๆค่ะ จะยืดมากขึ้น 5 6 7 ฮึบ 8 9 10 11 12 13 14 15 มาต่อกันที่เซตที่2ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ หากใครเหนื่อยเราก็พักได้ ไปเล่นโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง แล้วก็กลับมาทำต่อ 1 2 3 เดี๋ยวหันข้างให้ดูนะคะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 มีการหนืดเล็กน้อย ถือซ้ายยืนซ้ายเตะขวาอย่าลืม ฮุบ 1 2 มือนี้ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ แค่ประคองไว้เฉยๆ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เตะขาขึ้นสูงๆ 13 14 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เซตที่3สุดท้ายแล้วค่ะ ตบมือให้กับตัวเองหน่อยนะคะเราเล่นไม่ต้องเยอะ5ท่าพอค่ะเก็บไว้เล่นสัปดาห์หน้าบ้าง อ่ะอยากเห็นมุมไหน มุมนี้ไหม อ่ะมุมนี้มุมนี้มุมนี้ เซตสุดท้าย ขอนิดนึง เล่นแบบพี่ มันก็จะเหมือนพี่นะคะ2แต่พี่นั้นกินเก่งเชื่อสิ3ก็เลยตัวใหญ่ขนาดนี้4 5จะได้เห็นทุกๆมุม6ว่าใช้ดัมเบลออกกำลังนั้น7ขากระชับขาเฟิร์ม รวมไปถึงก้นด้วย8อย่าให้มันย้อยนะคะอายเขา9เกร็งหน้าท้องค่ะ10ใกล้แล้ว5ทีสุดท้าย11 12 13 14 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อีกข้างนะคะ1สุดท้ายแล้ว2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15